วันนี้มาติดตามเรื่องราวของประธานาธิบดีซัดดัม ฮุสเซน ผู้หาญกล้าเผชิญหน้ากับโลกตะวันตก เรื่องราวของเขาจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรและสลับซับซ้อนเพียงใด วันนี้ไปติดตามรับชมกันครับ ประธานาธิบดีซัดดัม ฮุสเซนเกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน คริสตศักราช 1937 ที่เมืองอัลอูจา ทางตอนเหนือของอิรัก ซึ่งตั้งอยู่นอกเมืองทิกริตหรือทิคราสออกไปประมาณ 13 กิโลเมตร ชื่อซัดดัมเป็นภาษาอาหรับหรือภาษาอาหรับิกแปลว่าผู้ประจันหน้า บิดาของเขาชื่อฮุสเซนอาบิดอัลมายิด ซึ่งหายสาบสูญไปก่อนที่ซัดดัมจะเกิดซะอีก บางข้อมูลกล่าวว่าบิดาของซัดดัมถูกสังหาร ในขณะที่บางข้อมูลบอกว่าเขาทอดทิ้งครอบครัวไปเพื่อมีภรรยาใหม่ ซัดดัม ฮุสเซนเติบโตมาพร้อมกับมารดาของเขาที่ชื่อซุบฮะตูฟะอัลมุสซาลัต ในวัยเด็กของเขาชีวิตไม่ค่อยราบรื่นเหมือนกับเด็กทั่วไป เขาสูญเสียพี่ชายวัย 13 ขวบจากโรคมะเร็ง ก่อนที่จะถูกมารดาของเขาส่งไปอยู่กับลุง ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของแม่ ที่ชื่อไคลันเลาะเตาฟะ พอซัดดัมมีอายุได้ 3 ปี แม่เขาก็แต่งงานใหม่กับสามีที่ดุร้าย ซัดดัมโชคไม่ดีครับเมื่อแม่รับกลับมาอยู่ด้วย แล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับพ่อเลี้ยงที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดอยู่ตลอดเวลา ในที่สุดซัดดัมก็ทนไม่ไหว ต้องหวนกลับไปอยู่กับลุงอีกครั้งเมื่ออายุประมาณ 10 ขวบ และลุงคนนี้นี่เองที่คอยให้คำปรึกษากับซัดดัมในแทบทุกเรื่อง ตั้งแต่การเข้าเรียนในระดับมัธยม ไปจนถึงการเข้าศึกษาต่อด้านกฎหมายในระดับมหาวิทยาลัย แต่ซัดดัมก็เรียนมหาวิทยาลัยได้เพียง 3 ปีก่อนที่จะลาออก เพื่อเข้าร่วมกับพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคบาธซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการการเมืองของซัดดัมนะครับ ภายในเวลาไม่นานนัก ซัดดัมก็ฝ่าฟันสมรภูมิการเมืองที่มีทั้งการปฏิวัติ รัฐประหาร จนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งรองประธานสภาปฏิวัติ หรือเทียบเท่ากับตำแหน่งรองประธานาธิบดีของอิรัก ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 เขาแสดงออกถึงความเป็นผู้นำที่ต้องการเปลี่ยนแปลงอิรักไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้ว แม้ว่าจะเป็นแค่รองประธานาธิบดีนะครับ เขาก็ทุ่มเททรัพยากรทุกอย่างในการสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชน มีการให้สิทธิเสรีภาพสตรีในการทำงานหน้าที่ต่างๆในสังคม เท่าเทียมกับผู้ชาย ที่สำคัญก็คือมีการประกาศใช้กฎหมายตามแบบสากลทำให้อิรักเป็นประเทศไม่กี่ประเทศในตะวันออกกลางที่ไม่ได้นำกฎหมายอิสลามมาใช้เป็นกฎหมายในการปกครองประเทศ การปรับเปลี่ยนประเทศให้เป็นสากลนี้เอง ที่ทำให้ซัดดัม ฮุสเซน ซึ่งขณะนั้นเป็นรองประธานาธิบดี กลายเป็นที่ชื่นชมของชาวอิรักเป็นอย่างมาก เขาพัฒนาประเทศแบบก้าวกระโดด จนทำให้เขาได้รับรางวัลจากยูเนสโกขององค์การสหประชาชาติ แม้ว่าซัดดัมจะนับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนี แต่เขาก็ทุ่มเทพัฒนาเงินทองและทรัพยากรต่างๆมากมาย ในการพัฒนามัสยิดและสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาของชาวมุสลิมนิกายชีอะห์ซึ่งเป็นอีกนิกายหนึ่ง โดยไม่แบ่งแยกหรือว่ากีดขวางสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาของนิกายดังกล่าว แม้ว่าในขณะนั้น อิหร่าน ประเทศเพื่อนบ้านของอิรักกำลังมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง โดยรัฐบาลของพระเจ้าชา หรือโมฮัมหมัดเรชาปาเลวี ได้ถูกผู้นำทางศาสนานิกายชีอะห์ที่รู้จักกันในชื่ออายาตุลเลาะห์โคไมนี หรือซาอิดลูฮัลเลาะห์มอสตาฟาวี มูซาวีโคไมนี ทำการโค่นล้มและสถาปนารัฐที่ปกครองด้วยหลักกฎหมายบริสุทธิ์ ซึ่งซัดดัม ฮุสเซนมีความกังวลนะครับว่าแนวความคิดในการสถาปนารัฐอิสลามบริสุทธิ์ของโคไมนีนั้นจะคืบคลานเข้ามาอย่างอิรัก และก็ทำให้อำนาจของเขาถูกสั่นคลอนลงไปด้วย ในที่สุดเมื่อซัดดัม ฮุสเซนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีของอิรักในปี 1979 เขาก็เร่งสร้างกระแสชาตินิยมขึ้นในหมู่ประชาชนชาวอิรักนะครับ วิธีการของเขาก็คือการอ้างถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเมโสโปเตเมียในอดีต มีการกล่าวอ้างถึงพระเจ้าเนบูชัดเนสซาที่ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรบาบิโลน และพระเจ้าฮัมบูราบี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอิรักในอดีตกาล รวมทั้งยังพยายามเชื่อมโยงตัวของซัดดัม ฮุสเซนว่าเปรียบเสมือนบุตรของพระเจ้าเนบูชัดเนสซา การสร้างกระแสชาตินิยมโดยใช้ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่เกรียงไกรในอดีตนั้น ส่งผลให้ชาวอิรักมีความรักชาติ มีความภาคภูมิใจในชาติ และนำไปสู่ความเป็นปึกแผ่น แต่ในขณะเดียวกันกล่าวกันว่าการสร้างกระแสชาตินิยมในครั้งนี้ส่งผลลบในบางด้าน เช่น ส่งผลให้ประชาชนบางส่วนกลายเป็นผู้คลั่งชาติ ดูถูกเหยียดหยามชาติที่เป็นศัตรู หรือชาติที่ด้อยกว่า กล่าวกันว่าเมื่อซัดดัม ฮุสเซนก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนั้น เขาทำทุกอย่างเพื่อประชาชนและประเทศชาติ เวลาเขาเดินทางไปพบปะประชาชน ซัดดัม ฮุสเซนมักจะนำเงินสดไปด้วยเป็นจำนวนมาก เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้คนที่มารอต้อนรับ มีการสร้างสถานสงเคราะห์เด็กและคนชราขึ้นมากมายทั่วประเทศ รวมทั้งมีการกำหนดให้ชาวอิรักทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า 45 ปี ต้องรู้หนังสือ อ่านออกเขียนได้ หากใครไม่ปฏิบัติตามก็จะถูกลงโทษ เพราะว่านี่ซัดดัมมองว่าหนังสือคือสิ่งสำคัญในการพัฒนาประเทศนะครับ ความทุ่มเทอย่างตั้งใจจริงนี้ส่งผลให้คะแนนนิยมในตัวซัดดัม ฮุสเซนพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก ประชาชนชาวอิรักต่างประดับประดาภาพของซัดดัมไว้ตามอาคารบ้านเรือน สถานที่ต่างๆ และตามท้องถนนทั่วไป อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาอยู่ในตำแหน่งนานเข้า อำนาจก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ทัศนคติและมุมมองของเขา ซัดดัม ฮุสเซนกลายเป็นผู้ที่เกรี้ยวกราด โมโหร้าย ไม่มีใครสามารถวิพากษ์วิจารณ์การกระทำหรือนโยบายของเขาได้ เขากลายเป็นเผด็จการที่มีความโหดร้ายทารุณ พร้อมๆกับความทะเยอทะยานที่ขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆ จนซัดดัม ฮุสเซนวาดภาพตัวเองว่า เขาคือผู้นำของโลกอาหรับที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว สิ่งที่เขาทำก็คือ เขาประกาศสงครามกับอิหร่าน ซึ่งเขามองว่าเป็นภัยคุกคามของอิรัก โดยมีประเทศต่างๆหนุนหลังอย่างมาก เพราะต่างก็เกรงกลัวการเติบโตของอิหร่าน และการปกครองด้วยกฎหมายอิสลามบริสุทธิ์ของอิหร่านนะครับ สงครามเปิดฉากขึ้นในวันที่ 22 กันยายน คริสตศักราช 1980 หลังจากที่ซัดดัม ฮุสเซนดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีมาได้แค่ 1 ปี กองทัพอิรักเปิดฉากรุกเข้าไปในดินแดนคูเซสถาน ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำมันของอิหร่าน และประกาศผนวกดินแดนแห่งนี้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของอิรัก พร้อมๆกันนั้น อิรักก็ส่งฝูงบินเข้าโจมตีสนามบินเมอราบัตในกรุงเตหะราน เมืองหลวงของอิหร่าน เพื่อทำลายกองทัพอากาศของอิหร่านตามแบบฉบับของการรบแบบสายฟ้าแลบ หรือว่าบลิตซ์ครีกที่เยอรมันเคยใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 และอิสราเอลใช้เมื่อสงคราม 6 วันนะครับ การสู้รบในช่วงแรกๆเต็มไปด้วยความรุนแรง ประชาคมโลกต่างชื่นชมและให้การสนับสนุนซัดดัม ฮุสเซนอย่างออกนอกหน้า ที่พยายามต่อสู้กับอิหร่าน ที่นานาชาติมองว่าเป็นพวกล้าหลัง และกำลังพาโลกให้ถอยกลับไปสู่ยุคดึกดำบรรพ์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป การสู้รบก็ยิ่งยืดเยื้อออกไป ทั้งอิหร่านและก็อิรักต่างก็สูญเสียกำลังพลมากมาย โดยเฉพาะยุทธวิธีการรบของอิหร่าน ที่ใช้ยุทธวิธีแบบคลื่นมนุษย์อย่างได้ผลในการเข้าตีตอบโต้การรุกของอิรัก ส่งผลให้กองทัพอิรักสูญเสียอย่างหนัก ยุทโธปกรณ์จำนวนมากถูกทำลาย เพียงแค่ 2 ปีผ่านไปคือในปี 1982 สถานการณ์ของอิรักก็เปลี่ยนจากฝ่ายรุกมาเป็นฝ่ายตั้งรับ การก้าวเข้าสู่ความเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ดังเช่นจักรพรรดิเนบูชัดเนซาของซัดดัม ฮุสเซน ไม่ง่ายดังที่คาดฝันไว้นะครับ ยิ่งการรบยืดยาวนานไปมากขึ้นเท่าใด ทั้งสองฝ่ายก็อ่อนล้าลงมากขึ้นเท่านั้น ทหารผ่านศึกที่บาดเจ็บพิกลพิการทุพพลภาพ มีให้เห็นอยู่ทั่วไป มีการประมาณตัวเลขของผู้เสียชีวิตของทั้งอิรักและอิหร่านว่ามีสูงถึงกว่า 1 ล้านคน เศรษฐกิจและความมั่งคั่งของทั้งอิรักและอิหร่านถดถอยไปอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุตสาหกรรมน้ำมันของอิรักในอ่าวเปอร์เซีย ได้รับความเสียหายอย่างมากจากกองทัพเรือของอิหร่าน ทำให้ดร.ริยาด อิบราฮิม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอิรัก เสนอต่อซัดดัม ฮุสเซนว่า ขอให้เขาลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นการชั่วคราว เพื่อเริ่มการเจรจายุติสงครามกับอิหร่าน ครั้งแรกๆซัดดัมก็ดูเหมือนจะคล้อยตามไปกับความคิดเห็นนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่กี่วันต่อมา อิบราฮิมผู้เสนอแนวความคิดในการเจรจาสงบศึกก็ถูกถอดออกจากตำแหน่งและถูกจับกุมตัว วันถัดมาเขาก็ถูกสังหาร นับเป็นการข่มขวัญผู้ที่หาญกล้าท้าทายอำนาจของซัดดัม ฮุสเซน ทำให้ณเวลานี้ไม่มีใครที่กล้าจะหยุดยั้งอำนาจของซัดดัม ฮุสเซนได้อีกต่อไปแล้วนะครับ การรบระหว่างอิรักกับอิหร่านยาวนานถึง 8 ปีทำให้ซัดดัม ฮุสเซนเริ่มมองหาหนทางในการเผด็จศึก มีการใช้อาวุธชีวภาพหรือ Chemical Weapons ที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทในเยอรมันตะวันตก เพราะตอนนั้นเยอรมันยังไม่รวมเป็นประเทศเยอรมันเดียวนะครับ มีทั้งเยอรมันตะวันออกและเยอรมันตะวันตก ส่งผลให้กองทัพอิหร่านประสบความสูญเสียจากอาวุธชีวภาพเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่ออิหร่านใช้คนจำนวนมากในยุทธวิธีคลื่นมนุษย์ เมื่อเจอ Chemical Weapon หรือว่าอาวุธชีวภาพเข้าไป ก็ส่งผลให้เกิดความสูญเสียอย่างหนักนะครับ ในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาซึ่งในขณะนั้นก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับอิหร่าน อันเนื่องมาจากเหตุการณ์บุกยึดสถานทูตสหรัฐของนักศึกษาอิหร่านในกรุงเตหะราน เมืองหลวงของอิหร่าน ก็ให้การสนับสนุนอิรักในด้านต่างๆ รวมทั้งภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนกำลังของอิหร่าน ส่วนฝรั่งเศสนั้นก็ขายอาวุธมากกว่า 25,000 ล้านเหรียญสหรัฐให้กับอิรัก แต่ก็ดูเหมือนจะไม่เพียงพอในการทำสงครามนะครับ ซัดดัม ฮุสเซนก็ต้องไปกู้เงินจากกลุ่มประเทศอาหรับต่างๆ มาเพื่อใช้ในการทำสงคราม หนึ่งในประเทศผู้ให้กู้เงินก็คือคูเวต ซึ่งให้กู้เงินมากกว่า 30,000 ล้านเหรียญสหรัฐ และคูเวตก็จะตกเป็นเหยื่อของซัดดัมในอนาคต ในระหว่างนี้เองชาวเคิร์ดซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยที่อยู่ทางตอนเหนือของอิรักก็ลุกฮือขึ้นโดยการสนับสนุนของอิหร่าน เพื่อหวังจะเปิดแนวรบด้านที่2ของอิรัก ทำให้ซัดดัม ฮุสเซนตัดสินใจตอบโต้ชาวเคิร์ดด้วยการโจมตีด้วยแก๊สมัสตาร์ดและแก๊สประสาท ส่งผลให้มีประชาชนผู้บริสุทธิ์ในเมืองฮาลับจากว่า 5,000 คนเสียชีวิต บาดเจ็บอีกกว่า 10,000 คน ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศได้เผยแพร่สภาพซากศพของผู้คนในเมืองจำนวนมาก ในจำนวนนี้มีทั้งเด็ก สตรีและคนชรารวมอยู่ด้วย ในวันที่ 20 สิงหาคม ค.ศ. 1988 องค์การสหประชาชาติก็สามารถไกล่เกลี่ยให้อิรักและอิหร่านยุติการสู้รบลงได้ ท่ามกลางความอ่อนล้าของทั้งสองประเทศ ผลของสงครามทำให้ทั้งอิรักและอิหร่านต่างเป็นผู้พ่ายแพ้อย่างย่อยยับด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ผู้นำของทั้งสองประเทศกลับได้รับผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ซัดดัม ฮุสเซนทำให้อิรักกลายเป็นหนี้สินประเทศในโลกอาหรับเป็นจำนวนมาก เพื่อนำมาซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ในการทำสงคราม เขากู้เงินนับหมื่นล้านเหรียญสหรัฐ จนกระทั่งมองไม่เห็นหนทางเลยนะครับว่าอิรักจะชำระหนี้สินเหล่านี้ได้อย่างไรในห้วงเวลาหนึ่งชั่วอายุคน นอกจากนี้อิรักก็ยังต้องการเงินอีกจำนวนมหาศาลมาใช้ฟื้นฟูประเทศที่บอบช้ำจากสภาวะสงครามอีกด้วย ในทางตรงกันข้าม อายาตุลเลาะห์โคไมนี ผู้นำของอิหร่าน กลับได้รับคะแนนนิยมอย่างท่วมท้นจากประชาชนชาวอิหร่าน ในฐานะวีรบุรุษ ผู้ปกป้องประเทศด้วยความเสียสละ มีการเปรียบเทียบกันว่า อิหร่านนั้นต้องต่อสู้กับคนทั้งโลก เป็นการต่อสู้ที่โดดเดี่ยว มีแรงสนับสนุนจากต่างชาติเพียงน้อยนิด แต่อิหร่านก็สามารถยืนหยัดรักษาชาติให้รอดพ้นมาได้ เมฆหมอกของสงครามจางหายไปแล้วก็จริง แต่ความตึงเครียดก็ได้หาได้จางหายไปเหมือนกับเมฆหมอกนะครับ โดยเฉพาะความตึงเครียดระหว่างอิรักและคูเวต ซึ่งอิรักกู้เงินมาทำสงครามมากกว่า 30,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ซัดดัม ฮุสเซนอ้างว่าเงินจำนวนดังกล่าว กู้มาก็เพื่อทำสงครามปกป้องประเทศคูเวตเอง จากการแผ่ขยายอิทธิพลของอิหร่าน ซึ่งเป็นพวกนิยมศาสนาหัวรุนแรง ดังนั้นคูเวตจึงเป็นหนี้บุญคุณของอิรัก และสมควรยกเลิกหนี้สินทั้งหมดที่มีกับอิรักเป็นการตอบแทน แต่คูเวตปฏิเสธข้อเสนอของซัดดัม ฮุสเซนครับ เรื่องราวของประธานาธิบดีซัดดัม ฮุสเซนจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับฟังรับชมในตอนต่อไปนะครับ